พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะไม่แนะนำวิธีการปลูกข่านะครับ วันนี้ก็มาที่ตำบลคลองเจ็ดนะครับ ที่หมู่เก้าอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้รู้จักกับเจ้าของแปลงที่นี่ครับนะครับขอเชิญเจ้าของแปลงนะครับ ท่านผู้ใหญ่สุวรรณสลักคำสวัสดีครับผู้ใหญ่นะครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
ผู้ใหญ่คิดไงครับที่จะมาปลูกข่าในวันนี้ครับเพราะเดิมผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ปลูกข่า
อืม
ทำนาอยู่ใช่ไหมครับ
ก็ทำนาอยู่
อ่าผู้ใหญ่ลองเล่าที่มีความคิดยังไงถึงจะปลูกข่าปรับเปลี่ยนวิธีนี้
ก็ ก็จะให้มันแปลกไปบ้างอ่ะคือข้าวราคาก็ไม่ดีแล้วเนาะ
อืมใช่ตอนนี้ราคาก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ
ตกต่ำอะเนาะอืมแย่น้ำถ้าน้ำก็ไม่ค่อยมี
ต้นทุนก็สูง
ใช่
น้ำแห้งอีก
น้ำก็ไม่ค่อยจะมีก็เอา
อ๋อผู้ใหญ่ก็เลยลองปรับเปลี่ยนดูแปลงนี้สักกี่ไร่ครับเนี่ย
ใช่เอาที่มันน้ำน้อย ประมาณสามไร่นะครับ
อ๋อสามไร่ก็กะว่าจะลงให้หมดเลยใช่ไหมผู้ใหญ่
อ่าเหมาหมดเลยทีเดียวเลย
อ๋อครับผมว่าก็ดีนะเพราะว่าเกษตรกร
ลองดูครับ
ก็ลองปรับเปลี่ยนเราอย่าไปทำนาทำนาอย่างเดียวปลูกอ้อยปลูกอ้อยอย่างเดียว
อ่า เออ
มันต้องหลากหลายนะ
อ่า
แบบท่านในหลวงท่านทรงดำริไว้ใช่ไหม
ว่าแหละ
อ่าอ่า แบบปลูกแบบพอเพียงพอเหมาะพออยู่ได้นะครับแล้วผู้ใหญ่ก็เป็นผู้นำตรงนี้นะครับ
อ่า
ก็ก็ดีผมว่าจะดีนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะแนะนำอีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านเคยปลูกข่ามาแล้วนะครับอยู่ที่คลองห้านะครับคลองหลวงปทุมธานีเหมือนกันนะครับ เราก็มาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเรียนเชิญท่านมานะครับเรียนเชิญนะครับ นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับแนะนำให้ท่านรู้จัก
สวัสดีครับเกษตรกร
อ่าคนนี้ก็พี่สมเกียรติชมพูผิวนะครับนะครับเกษตรกรผู้ปลูกข่าอยู่ที่คลองห้านะครับท่านมีประสบการณ์เรื่องข่าเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้พี่น้องได้รับทราบว่าการปลูกข่าเราจะปลูกยังไงจะดูแลยังไงนะครับอ่าขอเชิญพี่สมเกียรติแนะนำเลยครับ
ครับ เกษตรกรทั้งหลายนะฮะก่อนก่อนที่เราจะปลูกข่าเนี่ย เราต้องมาปรับพื้นที่ก่อน ปรับพื้นที่
ที่
อ๋อเตรียมให้พร้อมเลย
ปรับ เตรียมให้พร้อมปรับพื้นที่ปรับปรับความเป็นกรดเป็นด่างของดิน
อืม ครับผม
แล้วก็มากำหนดหลุมการการ
อ่าหลุม
วัดขนาด
หลุมนี่สักขนาดเท่าไหร่อะพี่
หลุมนี่ก็
ที่โดยทั่วไปที่ปลูกกัน
สามสิบเซน
เมตร
ความกว้างสามสิบเซน
อ๋อ ประมาณนี้นะ
ลึกประมาณสิบเซน
อ่าแล้วระยะห่างระหว่างต้นระหว่างแถวยังไงพี่
อ๋อขนาด
ร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบ
ประมาณนี้นะโดยทั่วไปที่ปลูกกันอยู่นะครับ
ครับ โดยทั่วไป
ยี่สิบเมตร
อ่า
เพราะว่าระยะการปลูกเราไม่ต่ำกว่าแปดเดือนนะ
ครึ่ง
อ๋อ
แปดเดือน
ระยะที่ว่าขุดได้
ครับ
อ่าที่หลังจากปลูกนี่นะแปดเดือนมาตรฐาน
ได้ การปลูกแปดเดือนมาตรฐาน
อันนี้ว่าอ่ามันจะได้ปริมาณมากน้อยกับการอยู่ดูแล
อยู่ที่เราดูแลรักษา
ใช่ใช่
นะปฏิบัติกับเขา
เอาอย่างนั้นพี่เริ่มเลยการปลูกแนะนำเลย นะครับ
เอานะ
การหาเลือกการคัดเลือกพันธุ์
นี่การคัดเลือกพันธุ์นะครับ
ครับ เราจะเราอ่าอันนี้เราจะเลือกเง่าที่จะมาปลูก
ตอนนี้ขณะนี้ เราเราเห็นมีต้นอยู่ ต้นกล้ามีมีสี่ต้นใช่ไหม
อ่าสี่ต้นแล้ว
แต่เรามันมีหน่อ
อ่า
หน่อเนี่ยมันขึ้นอยู่เนี่ย
และอันนี้อันนี้ผมถามนิดนึง
หลายๆหน่อ
ความยาวเนี่ยโดยประมาณประมาณนี้เลยใช่ไหม
ประมาณนี้ครับ
ต้นเดิม
อ่าถ้าสั้นไปมีผลยังไงไหมครับ
สั้นไปก็คือต้นมันจะมันจะไหม้ลงไปเรื่อยๆมันจะเหี่ยวลงไปมันจะไวขึ้น
อ๋อ อ๋อจะทำให้แห้งหรือเหี่ยวตายได้ก่อนที่ว่าจะตั้งลำขึ้นมาแตกหน่อใหม่ขึ้นมา
น้ำมันจะไม่มี ตายได้ ครับ
อ๋อ ถ้ายาวไป
ยาวไปความระเหยของน้ำการคายน้ำก็จะ
เออแล้ว ลักษณะพันธุ์ มันจะมีพันธุ์มีกี่พันธุ์
ข่าก็มีหลายสายพันธุ์นะ
อ่าที่ที่นิยมปลูก คือ
ก็พันธุ์พันธุ์ของบ้านเราเนี่ยพันธุ์พันธุ์หัวแดงๆเนี่ยบ้านเรานี่แหละ
อ๋อ
อ่าเมื่อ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 กี้ผมผมได้ถามที่ที่เขาปลูกมาเขาบอกว่าให้สังเกตใบใช่ไหมพี่
นิยม อ่า อ่า อ่า
อันเนี้ยมันจะเป็นภัยพันธุ์ตลาด
มนมนหน่อย
อ่าใบมน
อ่าเขาบอกใบมนมนนะฮะเนี่ยกล้องลองลองดูนะใบจะมนมนถ้าใบเรียวๆยาวๆเนี่ยมันไม่ต้องการของ
ครับ
ขาลิงเขาเรียกขาลิง
ตลาดนะครับ
มันจะเป็นขาเล็ก
ขาลิง อ่าขาเล็ก
ขาเล็ก
ขาเล็กหรือขาลิง
อ่า อันนี้จะใบมนมนหน่อยนะครับเกษตรกรก็สังเกตดู
อ่า
อันนี้คือ
ที่ใบได้นะครับ
สวยได้น้ำหนัก
อืม นะครับเอาเอาพี่สมเกียรติเออลองแนะนำเลยวิธีการปลูกเลย
อ่าลอง เริ่มเลย
อ่าเราจะลงหลุมเลยนะครับ
อ้าวเริ่มเลยนะฮะ วิธีการปลูก
อ่าเรา
เราก็
เราจะวางเราจะ
นะเราจะวางเป็นแถวในท่านด้านไหนนะครับ
อ่ายังไง อ่า
เอาหน่อเนี่ยหน่อที่ที่แทงออกมาเนี่ย
ครับ
ให้ไปตามแนว แถวเดียวกันหันหน้าไปทางเดียวกัน
อ๋อ คือเราเลือกทิศทางได้
อ่าเลือกทิศทางได้
โดยสังเกตจากนอ
ใช่
นอหันไปทางไหนจะขยายเดินไปทางนั้นขาจะเดินไปแนวนั้น
อ่า เดินไปเลยไปนั้นก่อนก่อนที่จะเข้ามาขยาย
อ๋ออย่างนี้เราก็สามารถ จัดฮวงจุ้ยมันให้สวยงามได้เลย
ใช่ใช่
อยู่ที่การปลูกเริ่มแรกนี่
ใช่
อ๋อ
แล้ว
เข้าท่าเกษตรกรดูไว้นะครับอันนี้วิธีการปลูกนะครับ
อ่า คาเนี่ยบางบางรายจะปลูกตั้งตรงเลยใช่ไหมเอาต้นตรงเลย
ครับผมมีผลยังไงไหมฮะ
แต่ ตั้งตรงเนี่ย ก็คือว่าหน่อขาเราเนี่ย มันไม่มันไม่เป็นมันไม่แบนอยู่อย่างอย่างฝ่ามือใช่ไหม
ไม่ไม่ติดพื้น
ใช่ใช่ไม่เสมอ
มันยังมันมันยังมีมันไม่เสมอมันยัง
มันลอย
อ่า
ลอยไปไงเราก็ต้องปลูกพยายามให้ หัวเขาเนี่ย ระนาบกับพื้น
อ่า
อ๋อให้
ใช่ไหม
ต้นมันก็จะเอ็น
หัวเนี่ย ระนาบ
อ่า
ไม่ต้องเน้นต้น
ไม่เน้นต้นว่าจะเอ็นนะ
เน้นหัวเป็นหลัก
เน้นหัวเป็นหลัก
อ๋อหัวต้อง
ซูมใกล้ๆ
ใช่ไหม
ต้องต้องแนบกับพื้น
ไปละ
อ่า
พื้นก้นหลุมเนี่ยนะ
เพื่อเพื่ออะไรเพื่อว่าให้รากนั้นได้ที่แทงออกมาใหม่ถึงดินได้ไวขึ้น
เพื่อ อ๋อรากลงดิน
อ่า
อ่า
แล้วก็การเจริญเติบโตได้ไวขึ้น
ได้ไวขึ้น
อ่า
อ่า
แต่ถ้าเรา เอาต้นตรง เห็นไหมกล้องดูนี่ถ้าต้นตรงปุ๊บ
อ่ากล้องมาดูใกล้ๆเลยครับ
รากเนี่ยมันจะไม่ถึงแล้ว
อืม
ต้นตรงไหมเนี่ยรากมันก็จะไม่ถึงแล้ว
รากจะลอย
รากจะลอย
อ๋อมีผลต่อการเจริญเติบโตทันทีเลย
ครับ
ครับผม
เราพยายามวางให้มันแนบลงไป
อ๋อเน้นหัวให้แนบตอนนี้เราแนบเรียบร้อยแล้วเราก็กลบ
อ่าแล้วก็ กลบเอาดินทำพยายามให้ผลที่สุดนะพยายาม
นะครับ อ๋อแล้วก็เอาเดี๋ยวผมช่วย
อ่าเป็นก้อนๆก็ไม่มีปัญหา
เอาเอาผู้ใหญ่ช่วยกัน <laughs> เราต้องร่วมด้วยช่วยกัน
อ่า จะเป็นก้อนก็ไม่มีปัญหา
<laughs> อ่า
เราเอาก้อนเล็กลงไปก่อนปลูก
อ่าแล้วไอ้หน่ออย่างนี้เราต้องทับต้องอะไรไหมมันมีผลยังไงหรือว่าเราก็
เราก็หาดินเล็กๆเนี่ย
ใส่ไปก่อน
ใส่ไป
นะครับ
เพราะตอนนี้เราเขาอ่อนใช่ไหม
อ่าใช่เดี๋ยวมันจะไป
ถ้าถูกแดด มาถูกแดดแล้วมันก็จะเหี่ยวไว
อ๋อ แล้วอย่างนี้เราสามารถคลุมมิดได้ไหมหน่อเล็กๆเนี่ย
คุมได้ได้คุม
ในช่วงแรกเนี่ย
คุมมิดได้
ไม่มีผลอะไรเดี๋ยวมันแตกขึ้นมาใหม่นะ
อ่าเดี๋ยวมันแตกขึ้นมาใหม่
อ๋อโอเคนะครับ เราช่วยกันกลบเลย
พอ
ดินที่ที่ขุดในหลุมเนี่ยเราก็พูนให้หมดเลยใช่ไหมที่เราพูนไว้
แล้วก็พูนให้หมด เพราะเราไม่ต้องไปฝังลึก
อ๋อแล้วตรงนี้ดินดินเราต้องอัดต้องอะไรไหม
ใช่ไหมเราพูนขึ้นมา ไม่ต้องอาร์ต
หรือเราแค่นี้พอแล้ว
แต่โยงโยงอ่า
อ๋อโยงโยงไม่ต้องกดทับอะไรให้แน่นใช่ไหม
เอาโยงโยงไว้ เพราะเดี๋ยวเรารดน้ำไปดินมันก็จะ
อ๋อจะจับยึดตัวของมันเอง
อ่ามันจะยึดตัวมันเอง
นะครับ
ใช่ไหม
อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ในสำหรับการปลูก อ๋อก็จริงๆแล้วก็ไม่ไม่ยากอะไรนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับท่านใดสนใจนะครับก็มาปลูกกันได้นะครับข่าตอนนี้ก็เป็นที่นิยมของตลาด